เทพอภิวัฒน์ตลอดปลายทางอุบลราชธานีเที่ยวเวลา
แล้วเป็นตอบแล้ว
9:12 นาที
กับข้าว
เขาจอดเทียบสถานีศรีสะเกษในชานชาลาทางที่1ครับโปรดทราบครับนะครับไม่มาระหว่างชานชาลาที่1หรือยืนชิดขอบชานชาลาที่1กันไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนด้วยครับผู้โดยสารท่านใดเป็นตั๋วโดยสารบนรถท่านนี้กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาทางที่1ครับ
มาชมจังหวะตอนที่พนักงานรับห่วงกันนะฮะ5242นะครับวันนี้ ผู้โดยสารก็หนาแน่นพอสมควรนะครับวันนี้
โปรดทราบ ที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
เสื้อส้มนะ
ไหน
ลงไปแล้วพี่อาร์ต
ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
รอยืนนะ เห็นหน้าพี่อาร์ต นี่บอกพี่โทรหาโทรบอกพี่อาร์ตหน่อยว่าพวกเรายืนอยู่ตรงเสาหัวนะไอ้นั่นนะ คืนนี้ขอให้เป็นแบบนี้เช้า 5140
โปรดทราบที่ทางสถานีสัญญาณเปิดขบวนรถเร็วช่วงขึ้นขบวน141ที่จอดเทียบในชานชาลาที่1ออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วจะรอส่งท้ายที่สถานีกันทรารมย์ มองยมและอุบลราชธานีซึ่งปลายทางของรถครับ นี่สถานีศรีสะเกษในนามของการรถไฟประเทศไทยขอขอบคุณครับ
ขณะนี้ครับขบวนรถเร็วที่ 141 ครับ ก็ได้เวลาออกจากสถานีรถไฟศรีสะเกษแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ
พี่อาร์ตอยู่ข้างหลังแก เห็นแล้ว
เขาเรียกเราแล้ว